รถยนต์ Ford Ranger Raptor ของคุณติดตั้งโช้คอัพ FOX ระบบบายพาสภายในที่มาพร้อมเทคโนโลยี Live Valve ขนาด สองจุดห้า นิ้ว เพื่อให้คุณดื่มด่ำไปกับความสบาย การควบคุมรถและสมรรถภาพระดับสูงสุดทั้งการขับขี่บนถนนและออฟโรด เทคโนโลยีโช้คอัพสำหรับการแข่งนี้ถูกแบ่งออกเป็น สาม โซนหลักๆ Top Out Ride และ Bottom Out ภายในโซนเหล่านี้ วาล์วบายพาสภายในจะเปลี่ยนกระแสน้ำมันที่ไหลผ่านเข้าไปในโช้คอัพเพื่อทำให้โช้คแข็งขึ้นหรือนิ่มขึ้น ระบบกันสะเทือนของ Ford Ranger Raptor จะปรับตัวโดยอัตโนมัติ โดยขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่ที่เลือก แต่สามารถปรับแต่งด้วยตนเองโดยการกดปุ่มโหมดกันสะเทือนบนพวงมาลัยได้เช่นกัน เมื่อกดครั้งแรก จะแสดงข้อความ Pop-up แสดงโหมดที่เลือกในคลัสเตอร์อุปกรณ์ดิจิทัล การกดปุ่มแต่ละครั้งจะเลื่อนไปยังการตั้งค่าระบบการสะเทือนรูปแบบอื่น ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดโช้คอัพ FOX พร้อมเทคโนโลยี Live Valve ของ Ford Ranger Raptor นั้นยกระดับรถกระบะไปอีกขั้น ให้คุณได้สัมผัสส่วนผสมที่ลงตัว ระหว่างความสบายและสมรรถนะของรถยนต์